สวัสดีครับพี่น้องครับที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมช่องอีสานแชร์หวยเด็ด มื้อนี้วันที่ 10 มกราคม 2564 เนาะครับเนาะ คลิปนี้ครับผมกสินำพาพี่น้องมาเบิ่งแนวทางตัวเลขฮานอยของแอดแม่น้ำหนึ่งแล้วกะแนวทางตัวเลขฮานอยของแอดเจฟองเบียร์ครับพี่น้องผม ก็บ่ได้ลงคลิปเอาแนวทางมาฝากพี่น้องหลายมื้อหลายเว้นเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มีโอกาสครับผมได้หยิบเอาแนวทางตัวเลขมาฝากพี่ตอนน้องอีกคือเก่าและเหมือนเดิมครับ ก่อนสินำพาพี่น้องไปเบิ่งแนวทางตัวเลขครับผมกะขอกำลังใจจากพี่น้องด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อเพื่อพี่น้องสิบ่ได้พลาดแนวทางตัวเลขในคลิปต่อไปครับพี่น้องผม แล้วก็ถ้าพี่น้องท่านใดครับสนใจที่อยากจะเข้ากลุ่มหวย VIP กับผมครับพี่น้องก็สามารถทักไลน์ผมมาได้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปครับพี่น้องผมสามารถแอด ID ไลน์ผมมาแล้วกะมาพูดคุยกันได้ครับสมัครฟรีครับพี่น้องผมบ่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับสมาชิกในกลุ่มหวย VIP บวกกันทุกมื้อรวยกันทุกวันครับผมพี่น้องได้ถอนเงินกันทุกมื้อทุกมื้อครับ มีแอดมินครับคอยวางแนวทางตัวเลขให้ทุกมื้อทุกเวลาครับบ่ว่าสิเป็นหวยยี่กีหวยฮานอยหรือหวยหุ้นอื่นๆครับพี่น้องมีครบมีทุกหวยครับอยู่ในกลุ่มหวย VIP ครับเอาถ้าพี่น้องท่านใดสนใจกะทักไลน์ส่วนตัวมาพูดคุยกับผมได้เด้อครับเด้อ เอาบัดนี้เว้ามากะใส่เวลามาพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับมาเริ่มต้นเมืองแนวทางตัวเลขฮานอยครับของแอดเจฟองเบียร์กันก่อนเลยพี่น้องผม หวยฮานอยงวดประจำวันที่10มกราคม2563ครับของแอดเจฟองเบียร์มื้อนี้เพิ่นให้วิ่งรูด1กับ2ฟัน1เด้อพี่น้องเด้อวิ่งรูด1กับ2ฟัน1ครับ ตัวเจาะครับผม10 13 17 25 28 29ครับฟันขาด16 19แอดเจฟองเบียร์ครับพี่น้องผมเอานี่คือแนวทางของเพิ่นเห็นชอบตรงกันกะบันทึกเสียใบเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ข้ามมาเบิงฮานอย VIP บวกพิเศษครับผมพี่น้องของแอดเจฟองเบียร์ครับชุดนี้เป็นฮานอย VIP บวกฮานอยพิเศษเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เพิ่นให้วิ่งรูด1กับ7ฟัน1ครับพี่น้องผมวิ่งรูด1กับ7ฟัน1ตัวเจาะครับผม10 18 19 70 78 79ครับพี่น้องฟันขาด11กับ57เด้อพี่น้องเด้อฟันขาด11 57แอดเจฟองเบียร์ครับพี่น้องผมแล้วก็มาปิดท้ายด้วยแนวทางหวยฮานอยมัดร่วมของแอดแม่น้ำหนึ่งครับพี่น้องผมมื้อนี้แม่น้ำหนึ่งให้วิ่งรูด5กับ0ฟัน0เด้อพี่น้องเด้อวิ่งรูด5กับ0ฟัน0ครับพี่น้องผมตัวเจาะครับ02 70 09 51 53 58 027009515358 ครับ แอดแม่น้ำหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือแนวทางของเพิ่น เอาเห็นชอบตรงกันกะ จวดจาดฟาดบึ้มพี่หน้าเบิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อ มักจังค่อยเอาบ่มักกะ ปล่อยผ่านเท่านั้นตัวเนาะพี่น้องเนาะ คันสิถือบ่ยากเด้ครับ พี่น้องผมซื้อตัวใดก็ถือครับ เอานี่คือแนวทางจังใดกะพี่หน้าเบิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายนี้ครับขอบคุณแนวทางตัวเลขครับผมจากแอดแม่น้ำหนึ่งและแอดเจฟองเบียร์ครับที่ให้ผมมาแบ่งปันพี่น้องในคลิปนี้ สุดท้ายนี้กะขออวยพรให้พี่น้องร่ำรวยเงินทองหมานๆปังๆกับตัวเลขในมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ